ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในกิจวันครบรอบ หนึ่ง ปีของ FC Mobile นะ ก็จะมีบางตัวเนี่ยในตลาดก็ bug หาไม่เจอบางตัวก็มี บางตัวก็ต้องรอสัปดาห์ที่สองนะครับที่อาจจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นกิจวันครบรอบเลยสัปดาห์แรกนะที่มันเพิ่มเข้ามานะครับที่พอมีแต่บางตัวก็อย่างที่ผมบอกมันยังไม่มายังไม่มีในตลาดแล้วก็จะเพิ่มเข้ามาทีหลังนะครับโอเคครับตัวแรกก็จะเป็นอ่า กองกลาง ซี ดี เอ็ม ของสเปอร์นะเป็นชื่อเกนะครับก็ตัวนี้ก็พลัง เก้าสิบ นิดๆแล้วก็เล่น ซี ดี เอ็ม ตัวนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่เล่นจริงๆก็ผมว่ายังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่ายังไม่เท่าไหร่ยังไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ครับแต่เอามาใช้ได้ก็ถ้าเป็นการ์ดสีแบบออกม่วงๆชมพูอย่างเงี้ยถ้ามันฟอร์มนี้ โอ วี อาร์ เนี่ยเพิ่มได้นะครับอาจจะเพิ่มเพิ่มเป็น โอ วี อาร์ ร้อยนี่ก็ได้ โอ วี อาร์ ร้อยก็ประมาณนี้ A บวกนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นโซลันกี้กองหน้าสเปอร์นะครับตัวนี้ก็อยู่ระดับ อ่ากลางๆเหมือนกัน โอ วี อาร์ เยอะแต่ไส้ในเนี่ยก็คือในเรื่องของเท้าเนี่ยเท้าสามด้วย skill ติดตัวสามด้วยแล้วก็ไอ้ท่าที่จะตอกส้นเนี่ยไม่มีเป็นรูเล็ตนะครับตัวนี้ก็ประมาณ A นะครับตัวตัวต่อไปก็จะเป็นเอียโร่นะตัวนี้ก็ต้องใช้เงินนอกซื้อนะครับถึงจะได้เอียโร่ตัวนี้ก็ถือว่า A บวกนะครับเพราะว่าความมุมความไวเนี่ยผมว่ากลางหมดแล้วก็โยโร่เป็น A นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นบุฟฟอนที่เขาแจกนะตอนนี้นะตัวนี้ก็ให้เป็น A นะครับผมว่าเฉยๆเลยผมว่าเฉยๆพลังพอๆกับอ่าใกล้ๆน้อยกว่านาซาน้อยกว่าดอนน้อยกว่าอ่ามาม่าตัวไอมาม่าตัวยูโรด้วยนะครับ แล้วตัวต่อไปก็เป็นอ่ายันสตัมตัวนี้พลังใกล้ๆกับอ่าใกล้ๆกับฟานไดทีวายซาดิบาทีไอซาดิบาทีเอสเนี่ยใกล้ๆตัวนี้ก็สามารถเล่นได้อยู่ครับความลงความไวเก้าสิบเอ็ดแล้วก็พลังเกมรับเนี่ยอะไรเป็น เอ ไอ ตัวใหม่ด้วยที่ ฟีฟ่าหรือ FC Mobile เนี่ยไม่เคยมีเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นภาคแรกนะที่สตัมเข้ามานะครับก็ดูทรงแล้วแล้วก็ พบเจอเนี่ยค่อนข้างที่จะทรงดีนะครับรูปร่างสูงใหญ่อะไรนะผมว่าสวยอยู่นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายดอร์ทมุนด์ตัวนี้ผมว่า B นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นฮัมซิกตัวนี้ผมให้ S นะสำหรับฮัมซิกนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับ ซี เอ็ม ในยุคใหม่นะครับใน patch ใหม่ๆที่ถนัดสองเท้าแล้วก็พลังงานห้าดาวคือวิ่งได้ทั้งเกมส่วนใหญ่ ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม กองกลางเนี่ยเราก็จะไปใช้กูลิตยูโรโยนคัพอะไรอย่างเงี้ยครับเมสซี่อย่างเงี้ยพอมีฮัมซิกเข้ามาเนี่ยเราก็มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ราคาในตลาดก็ ไม่แพงเรียกว่าไม่แพงเลยดีกว่าครับก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีถนัดสองเท้าพลังแฝงสวยแล้วก็การยิงการเลี้ยงบอลการส่งบอลเนี่ยร้อยหมดเลยนะครับตัวนี้อัพเลี้ยงได้นะครับฮัมซิกทรงผมในเกมโคตรเท่ ตัวต่อไปก็จะเป็นเปเป้ตัวนี้เหมาะกับสำรองนะ เพราะว่าพลังงานมันวิ่งได้พลังงานมันน้อยมากๆนะตรงตัวนี้ผมให้แค่ A นะครับ ผมว่าเหมาะกับสำรองเล่นเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาสบาย ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าจิมมี่คาร์เกอร์ตัวนี้ผมให้แค่ S นะครับ ก็พลังอารมณ์เหมือนน้ำมันนะครับ คล้ายๆกับน้ำมันนิดนึงส่วนสูงรูปร่างร่างกายเนี่ยคล้ายน้ำมันมากๆครับ แต่น้ำมันตัว ที เอส เนี่ยดูจะวิ่งไวกว่าตัวนี้นะครับ แต่เรื่องของพลังเกมแล้วตัวคาร์เกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีเลย ก็ตัวนี้ให้ S นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโอบายองงบน้อยนะสำหรับคนงบน้อยก็ตัวนี้ให้เป็น A บวกเลยนะครับ work rate สูงต่ำนะครับ แล้วก็ speed เนี่ยร้อยการยิงร้อยเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นไมคอนเป็นแบ็คขวามาใหม่ครับ work rate สูงกลางรูปร่างเนี่ยสูงประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ กว่านะครับน้ำหนักก็ เจ็ดสิบ กว่านะครับตัวค่อนข้างที่โอเคตัวนี้เป็น S นะเป็น S บวกเลยนะครับก็สำหรับไมคอนค่อนข้างที่จะดูดีเลย เรื่องของความไวพลังเหนือกว่าคาร์ลอสเปโตมานิดนึง เรียกว่าเหมือนกับคาร์ลอสเปโตไอตัวกิจฮอลออฟลิเจนนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะทรงดีเป็นแบ็คขวาที่ที่เพิ่งเพิ่มมาในเกมมือถือนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะทรงดีนะครับรูปร่างอะไรดีหมดเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่ามาโกร้อยตัวนี้ผมให้แค่ A นะครับเท้า สี่ห้า แล้วก็นอกนั้นก็เฉยๆนะตัวต่อไปก็จะเป็นเอ็มปัปเป้นะในเกมมันยังไม่มานะน่าไม่รู้ว่าจะมาสัปดาห์ไหนตัวนี้ก็โดยรวมแล้วก็ต้อง S บวกครับเพราะว่ามันวิ่งไวมากๆครับสำหรับอ่าปัปเป้ตัวนี้คือโคตรโกงเรียกว่าโคตรโกง พลังแฝงพวกเลี้ยงเร็วอะไรพวกนี้อาจจะหายไปหน่อยก็จะมีในเรื่องของยิงปั่นโค้งยิงไซก้อยอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นหลักๆแต่ผมผมว่าตำแหน่งรอง แอล ดับเบิลยู นี่ก็เล่นได้ ตัวนี้คือวิ่งโคตรไว meta จัดๆสำหรับปัปเป้มันลิดร่างใหม่นะครับการ์ดโคตรสวย โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นดีมาโคตัวนี้ให้เป็นแค่ A บวกนะสำหรับผมเอา work rate ตัวนี้ก็ปรับใหม่จริงๆให้ S ได้ครับผมให้ S ดีกว่า เพราะว่า work rate มันปรับเป็นแบบสูงๆด้วยนะครับปกติดีมาโคเนี่ยจะสูงกลางตัวนี้เล่น manager เหมาะเลยนะครับเพราะว่าพลังแฝงคือโคตรเยอะนะสำหรับดีมาโคนะครับ โอ วี อาร์ เยอะด้วย หนึ่งร้อยสอง นะครับใครเปิดได้ถือว่ามาเล่น manager ปั้นสบาย แอล บี ตัว หนึ่งร้อยสอง หายากนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นบัน A ครับผมว่าโดนโดนไม่ผมว่ามันยังดูไม่ค่อยโกงพลังมันแค่ เก้าสิบ นิดๆแล้วก็มีแค่การเลี้ยงการส่งบอลแค่ร้อยครับแล้วก็เท้าสี่ห้า work rate กลางๆผมว่ามันดูกลางๆมาหน่อยแต่ก็ประมาณ A บวกครับเพราะว่า โอ วี อาร์ เยอะเหมาะกับ manager สบายผมว่า โอ วี อาร์ มันได้ครับ โอ วี อาร์ มันเยอะนะครับก็ ให้จริงๆถ้าเกิดไม่ไม่ถึงร้อยหนึ่งนะประมาณเก้าสิบเก้าผมให้ A แล้วอันนี้ก็ให้เป็นร้อยหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮาซาตัวนี้ก็ต้อง S บวกนะสำหรับตอนนะตอนนี้นะครับฮาซาตัวนี้ก็ S บวกเลย ความวงความผิว work rate กลางๆ ก็จะเป็นกองกลางไอ้เป็นปีกสายแบบว่ายืนอยู่กับที่ไม่ขึ้นสูงไม่ลงต่ำก็เน้นอ่าเลี้ยงกินตัวเอง ใครที่ชอบแบบว่าเลี้ยงบอลชายเดี่ยวอะไรเงี้ยมาเล่นฮาซาเนี่ยวิ่งโคตรไวนะครับแล้วก็เท้า สี่ห้า เล่น แอล ดับเบิลยู สบายครับสำหรับฮาซาแล้วก็ตำแหน่งรองก็เล่น แอล เอ็ม ได้นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆสำหรับฮาซาตัวใหม่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น เดียบี้ตัวนี้ผมให้แค่อ่า A บวกเพราะว่าเท้าเนี่ยมันไม่ดีครับเท้าขวาเนี่ยสามนะครับแล้วก็เท้าซ้ายเท้าซ้ายคือห้านะก็มีดีแค่เรื่องของความไวเท่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของเท้าขวาเนี่ยคือตัดไปเลยก็ จุดเด่นคือความไวข้อเสียเลยคือรูปร่างเล็กแล้วก็ เรื่องของอ่า stamina ที่มันค่อนข้างจะน้อยนิดนึงแต่ผมว่าก็ยังเล่นได้ก็อยู่ประมาณเนี่ยเนี่ย A บวกนิดๆเกือบถึง S เนี่ยประมาณนี้ครับนี่แต่ผมให้ A บวกนะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าซาวินโยของ แมสซี่นะครับตั้งแต่ใหม่ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับอ่าเดียบี้ครับคล้ายๆกันเลยครับเนี่ยเนี่ยซ้ายอย่างเดียวครับเนี่ยสองตัวเนี้ยเลือกเล่นได้เลยแต่ตัวเนี้ยมันอัพสายฟ้าไม่ได้ครับตัวนี้อัพเป็นเลี้ยงได้อย่างเดียวนะสำหรับซาวินโยนะครับตัวนี้ก็พิวๆก็ห้าสองตัวนี้เลือกเล่นตัวนี้ก็จะเลี้ยงไวหน่อยจังหวะการพลิกซ้ายพลิกขวาแต่ความไวเวลาสับเนี่ยอาจจะสู้เดียบี้ไม่ได้เดียบี้มันอัพสายฟ้าได้นะครับส่วนซาวินโยเนี่ยมันอัพได้แค่เลี้ยงนะประมาณในตำแหน่ง แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นี่ก็เล่นได้ครับ อาร์ ดับเบิลยู ก็เล่นได้นะตัวนี้แล้วแต่เลือกโดยส่วนตัวแล้วผมก็ A บวกเท่านั้นนะเพราะว่าได้แค่เร็วเฉยๆครับเท้าเท้าเท้าขวาเนี่ยแทบจะบอดไปเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นฮาร์วาร์ดนะตัวนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นสำหรับผมคือ A บวกนะผมไม่ได้ลองนะอันนี้ผมตัดไปก่อนขออภัยแต่แต่ดูพลังพลังรูปร่างนะผมว่าแค่ A บวกนะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นปีเตอร์เคาตัวนี้ก็เรียกว่า อ่าเหมาะกับ manager มากกว่าแล้วก็ head to head นี่ตัดไปได้เลยครับแทบจะหาคนที่เป็นสายเปิดหม่งในค่อนข้างยาก A ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกองหลังอ่าแอตติโกมาดริดตัวนี้โคตรดีแล้วผมว่าตัวนี้ดีแต่มันยังไม่เข้ามานะรูปร่างรูปร่างร่างกายเนี่ยครูโคตรดีชื่ออะไรก็ไม่รู้นะเป็นเป็นอ่าแล้วก็เป็นแชมป์ยูโรด้วยแต่เป็นกองหลังของแอตมาดริดตัวนี้ข้างล่างอ่าเรื่องของพลังเกมลงเกมรับเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็สปง speed เนี่ยประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะครับพลังเกมรับคือหลัก หนึ่งร้อยห้า เลยนะแล้วก็รูปร่างร่างกายเนี่ยถือว่าโอเคอยู่เรียกว่าโอเคอยู่แล้วสำหรับรูปร่างร่างกายของกองหลังแอตมาดริดตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่า ดี เค อาร์ ดี เค อาร์ ก็ผมให้เป็น S นะสำหรับผมว่ามันทรงแบบฟันเดอร์ซาเลยครับทรงคล้ายๆฟันเดอร์ซารูปร่างแบบสูงๆหน่อยแล้วก็บางๆมีความผิวแล้วก็มีปลาไก่ด้วย S เลยครับ ตูราม A บวกนะครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็นอ่า อ่าฮีโร่ตัวใหม่ของลีกซาอุนะตัวนี้ A ครับผมว่าสามดาวด้วยอะไรเดี๋ยวดาวแล้วก็พลังงานน้อยด้วยนะครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นกูตีนะตำนานอ่าเรอัลมาดริดนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับเมเนมากกว่านะผมว่าเรื่องของพลังแฝงด้วยแล้วก็ถ้าดู stat ไส้ในจริงๆเนี่ยความไวเนี่ยประมาณเก้าสิบนะครับแล้วก็การยิงเนี่ยเก้าสิบเจ็ดการส่งบอลคือโคตรดีละหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับการเลี้ยงบอลก็ถือว่าดีดูหนึ่งร้อยสี่นะครับก็เท้าเนี่ยมันคือถนัดเท้าซ้ายอย่างเดียวเลยเท้าขวาคือแทบจะตัดออกไปเลยเลยนะครับแล้วก็ โอ วี อาร์ เนี่ยมันได้เยอะครับผมว่าเหมาะกับเมเนถ้าเล่น head to head จริงๆผมว่าพวกฮัมซิกเนี่ยน่าเล่นกว่านะครับเล่นง่ายกว่านะครับก็ใครอยากได้ โอ วี อาร์ เนี่ยผมว่าจัดได้สำหรับกูตีเนี่ยครับตัวนี้ก็ เมเนผมว่า S เลยแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นยาเมาจริงๆเหมือนตัวยูโรเลยครับยาเมาเนี่ยขวาไม่ได้เลยครับก็จะทรงเดียวอ่ะซาวินโย ดียัมบี้สำหรับผมนะมันได้แค่เร็วครับพวกนี้แต่ถ้าเกิดมันฟอร์มดีเนี่ย โอ วี อาร์ มันเพิ่มมันก็ประมาณนี้ครับมันก็จริงๆมันก็เล่นได้ครับแต่เราต้องเล่นแบบซ้ายอย่างเดียวผมว่ายังไม่ได้ครบเครื่องอะไรขนาดนั้นนะครับเท้าแทบจะไม่ดีเลยครับในตั้งแต่ของกิจใหม่นะครับสามตัวเนี้ยเท้าขวาไม่ได้เลยครับก็ตั้งซ้ายอย่างเดียวครับทำให้ทางเลือกในการเล่นเกมรุกคือคู่แข่งเนี่ยอาจจะดักทางเราได้นะครับเวลาเราเข้าซ้ายอย่างเดียวเพราะว่าขวาเนี่ยมันลุ้นยากครับจังหวะแบบ การยิงเท้าขวาเนี่ยหรือว่าเปิดบอลเนี่ยจะไม่ดีเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เรื่องเป็นเรื่องยากตัวต่อไปก็จะเป็นลาเฟลวาลานะตัวนี้แขวนสตั๊ดด้วยมีโอกาสที่ในเกมอาจจะหายนะครับก็มีโอกาสเพิ่งเข้ามาแท้ๆจริงๆวาราน work rate ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยดีครับผมว่ามันมันเป็นถ้าเป็น work rate เก่ากลางสูงเนี่ยผมว่าประมาณ S เลยเลยนะครับแต่ก็ตัวนี้ผมว่าต้องระวังถ้าใครซื้อมามีโอกาสที่จะเอาออกเอาออกเกมค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าเพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปด้วยนะครับสำหรับผมก็ให้ S นะครับยังให้ S อยู่เพราะรูปลงรูปร่างร่างกายพลังเกมรับความไวเนี่ยสวยสวยอยู่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาตุยดี้ ซี เอ็ม ตัวนี้ครับตัวนี้สามดาวอีกแล้วแล้วก็พลังเนี่ยไม่ว้าวเลยสำหรับตัวมาตุยดี้ตัวพาร์ทนะครับตัวนี้ผมให้แค่ A บวกเก้าสิบ นิดๆไม่ไม่สมกับ โอ วี อาร์ แล้วเก้าสิบ นิดๆแทบจะทุกช่องเลยนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเปาลินยานะตัวนี้อาจจะเข้ามาไม่รู้อาทิตย์ไหนนะตัวนี้ผมให้ S เลยผมว่าสวยเลยตัวนี้เปาลินยา เรียกว่าเป็นร่างโคลนวีเอร่าเลยดีกว่าครับพลังเกมรับรูปร่างร่างกายพลังแฝงเนี่ยแล้วก็ work rate กลางสูงรูปร่างสูงใหญ่เนี่ยถือว่าสวยมากๆสำหรับเปาลินยา meta นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่า ซี บี ของซันเดอร์แลนด์เอ้ย C เป็นเป็นน้องเบลลิงแฮมเนี่ยไม่ใช่ ซี บี นะครับเป็น ซี เอ็ม นะครับเป็นมองเบลลิงแฮมตัวนี้ผมก็เฉยๆนะ A นะครับสามดาวอะไรเนี่ยตัวต่อไปก็จะเป็นเทนนะเทนเอามาเล่น ซี ดี เอ็ม คู่ได้ผมว่า ซี ดี เอ็ม คู่น่าเล่นมากกว่าแบ็คขวานะถ้าเล่น ซี ดี เอ็ม คู่ผมว่าไถเมเนได้ครับแล้วก็ Head to Head เนี่ยกลางๆแต่ก็ยังอยู่ให้เป็น tier S นะครับส่วน อาร์ บี ผมว่ามีทางเลือกได้หลายตัวอยู่แต่ถามว่าเล่น อาร์ บี ได้ไหมเล่นได้อยู่ครับก็แต่มันไม่ได้ครบเครื่องครับผมว่าสู้ยังสู้ Walker Carlotto อะไรพวกเนี้ยตัวแบ็คขวาระดับท็อปเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ฟูลูฟ B นะครับดักลานลุย A นะครับแล้วก็ปาร์คจีซงนะครับหรือตำนานแมนยูตัวนี้ก็จะเป็น พึ่งงานก็สามดาวแล้วก็ พลังงานเนี่ยดีห้าดาวนะครับพลังแฝงปอดเหล็ก ความไวหนึ่งร้อยเจ็ดเล่นได้หลายตำแหน่ง แอล เอ็ม กองกลางเล่นได้หมดสารพัดประโยชน์นะครับตัวนี้ก็ S นะครับสำหรับ ปาร์คจีซงนะครับ ตัวดิโวตัวนี้รูปร่างดีความไวดีพลังเกมรับดีแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาตอนไหนนะตัวนี้ก็ S นะครับตัวนี้ผมให้ S เลยน่าเล่นจัดมีตัวน่าเล่นเยอะมากครับเนี่ย ตัวต่อไปก็รุดฟานิตลอยนะครับจริงๆเท้าสามเท้าซ้ายเนี่ยสาม สามดาวด้วย skill ติดตัวก็เป็นรูเล็ตไม่ใช่ตอกไข่ด้วยครับเล่นยากมากเหมาะกับเมเนมากกว่าตัวนี้ผมตัดไปเลยครับ A A บวกนะสำหรับ Head to Head เนี่ยตัวนี้ก็ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสองก็เหมาะกับเมเนนะครับ Head to Head ไม่ไหวครับสมิธโลตัวนี้ก็ก็พลังโคตรดีเล่นอ่า ซี เอ็ม ได้ครับเป็นตำแหน่งรองนะครับสำหรับคนที่เล่น สี่สองสอง ตัวนี้ไพ่ S เลยนะครับสมิธโลที่ย้ายไปอยู่ฟูลแลมนะครับก็ ตำแหน่งรองเนี่ยเล่น ซี เอ็ม ได้แล้วแล้วก็อัพสายฟ้าได้สี่ดาวเท้า สี่ห้า รูปร่างร่างกายเนี่ยดีหมดเลยนะโอเคถือว่าความความไวเนี่ยโอเคเลยนะตัวนี้ S เลยนะครับสำหรับสมิธโล ยีดมันผมแบบผม A บวกนะแล้วก็ตำแหน่งรองเนี่ยเป็น เอส ที ด้วยแล้วตัวนี้เท้าไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็เรื่องของพลังก็ไม่ได้เวอร์ด้วยนะครับตัวกรีซมัน A บวกนะครับ ตัวต่อไปโจนาธานตัวนี้โคตรพลังโคตรดีตัวรับตัวนี้เพชรในตมเลยนะอ่าโจนาธานครอสนะอ่านผิดขออภัยด้วยตัวนี้พลังพลังพอๆกับไมคอนนะครับตัวนี้ให้ให้ S บวกยังได้นะสำหรับผมนะก็โดยรูปร่างร่างกายเนี่ยผมว่ามันเป็นรองไมคอนอยู่แต่โดยรวมว่าผมให้ S นะครับโดยรวมพลังโคตรดีตัวนี้พลังโคตรดีวิ่งพลังดีกว่าคอร์เบโตอีกตัวนี้เรียกว่า โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะแต่ตัวนี้น่าจับตามองมากๆครับตัวนี้น่าจะเอามาใช้ได้ครับพลัง โอ วี อาร์ น้อยแต่พลังไส้ในคือโคตรดี ตัวต่อไปก็จะเป็น อาร์ เอ็ม ของลีกอ่าลีกสวิตเซอร์แลนด์นะตัวนี้ก็ B ครับตัวนี้ B โฟเลอร์อีกตัวหนึ่งโอ้โหตัวนี้ก็ต้องให้ S ครับให้ A บวกจริงๆผมให้อ่า S ตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่า พลังมันพอๆกับ อาร์ ไนน์ เลยครับโฟเลอร์แต่เท้าเนี่ยมันจะเป็น สี่ห้า พลังงาน ห้า ดาวคือวิ่งได้ทั้งเกมเหมาะกับหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายครับตำนานทีมชาติเยอรมันนะโฟเลอร์จริงๆก็ S S บวกนี้ยังได้นะแต่ผมว่ามันไม่ได้ครบเครื่องจนขนาดนั้นแต่แต่มันเปิดมาปกติโฟเลอร์เนี่ยจะเป็นนักเตะที่เปิดมาความไวไม่ได้ไวแต่ตัวนี้เปิดมา หนึ่งร้อยเจ็ดอ่ะผมต้องให้ S บวกว่ะสำหรับผม S บวกครับเพราะว่ามัน buff มาเวอร์เกินไปนะปกติโฟเลอร์เนี่ยจะไม่ค่อยเร็วครับเวลาเปิดมา ลองสังเกตไปตัวตัวอ่าตัวฮีโร่อะไรพวกเนี้ยโฟเลอร์เนี่ยจะจบสกอร์ดีแล้วก็ความความไวเนี่ยจะได้ไม่เยอะแต่ตัวเนี้ยเปิดมาหนึ่งร้อยเจ็ดครับเล่นได้ยาวๆสำหรับผมต้อง S บวกนะผมตัดสินใจแล้ว S บวกแน่นอนครับสำหรับโฟเลอร์นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคาราฟิโอลี่ตัวนี้ work rate ปรับใหม่เป็นกลางสูงนะครับส่วนพลังแฝงไอตีลังกาพาดโผนอะไรสักอย่างอ่ะเอาไม่มีแล้วตัวนี้พลังดีมากครับเรื่องของความไวร่างกายดีแล้วก็พลังเกมรับหนึ่งร้อยห้าแล้วก็ร่างกายเนี่ยอะไรดีดีหมดนะครับตัวนี้ตำแหน่งรองเล่น แอล บี ได้ครับแต่ ซี บี ผมว่าเล่น ซี บี สบายครับตัวนี้รูปร่างร่างกายดีแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลที่ใช้อยู่นะครับหรือว่ายืน ซี บี ก็ได้นะครับคาราฟิโอลี่ตัวนี้ S นะต้อง S นะผมสำหรับผมคือ S เลย S อาจจะเยอะไปหน่อยนะผมว่า S อาจจะเยอะไปหน่อยมันตัวนี้มันดีมากๆครับมันหลายตัวเนี่ยโจนาธานคอสคาราฟิโอสมิธโลโตริโวดีเลยหมดเลยฟารานเนี่ยโอ้โหเลือกไม่ถูกครับ ตัวต่อไปก็เป็นบุฟฟอนสำหรับผมแค่ S นะ ผมว่ามันยังสู้พวกดอนโกเบลกูตัวผมว่ามันยังใกล้ๆกันถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้แต่ผมว่าไม่ได้เก่งกว่าเลยครับถึงพลังจะมาเว่อร์ๆแต่ว่าไม่ได้เก่งกว่าสำหรับผมแค่ S นะครับ แล้วก็เซิร์กซี่ตัวนี้ A บวกนะสำหรับกองหน้ามันอยู่รูปร่างจริงๆผมคิดว่าตัวผอมนะตัวจริงดูในทีวีอะไรนะคิดว่าตัวผอมแต่ในเกมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนักแปดสิบเก้านะตัวโคตรสูงใหญ่เลยครับเนี่ยเซิร์กซี่นะครับสูงใหญ่จัดๆเลยครับตัวนี้ แล้วก็กองหน้าดอร์ทมุนด์แล้วก็แซงมัสซิมัง A บวกนะครับ ตัวนี้ก็มาเล่น แอล ดับเบิลยู ได้ work rate สูงต่ำนะครับ ก็อัพสายฟ้าไม่ได้ แต่มีความพิ้วอัพเลียงได้นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเปอร์ตีเปอร์ตี work rate ปรับใหม่จริงๆผมก็ยังไม่ค่อยลองเล่นนะ แต่จากพลังแล้วก็ work rate แล้วก็เพิ่มพลังแฝงใน tackle เล่น แอล บี ได้ด้วยตำแหน่งรองต้อง S นะสำหรับเปอร์ตีร่างใหม่ ที่เหมือนโดนปรับแต่งมาใหม่ครับ work rate ปกติเปอร์ตีตัว ที เอส เก้าสิบเก้า เนี่ยอ่าตัว ที เอส เก้าสิบเก้า เนี่ยจะเป็น work rate แบบสูงๆนะครับ แต่เปอร์ตีร่าง ซี ดี เอ็ม ร่างเนี้ยจะเป็น work rate แบบกลางๆ เหมาะกับเล่น ซี ดี เอ็ม คู่หรือว่าเล่น ซี เอ็ม ก็ได้ ตำแหน่งรองก็จะมี สาม ตำแหน่งนะครับ เอ้ยมี สอง ตำแหน่งก็คือแบ็กซ้ายแล้วก็กองกลาง ตัวนี้ต้อง S นะสำหรับผมต้อง S บวกครับ เปอร์ตีไม่ไหวจริงๆครับ เพราะว่า buff มาใหม่คือพลังคือโคตรดีนะ ตัวนี้พลังคือโคตรดี แล้วก็มีพลังแฝงใน tackle เพิ่มเติมด้วยเอามาเล่นคู่กับวีล่าคือโคตรแน่น เล่นคู่กับวีล่าคือโคตรแน่น ตัวต่อไปลาฟา A นะครับ แล้วก็เอลนาซี่ B แล้วก็เปโดเนโตผมให้ A บวกนะ ตัวนี้เล่นได้นะ แต่ข้อเสียเลยคือพลังงานอาจจะน้อยไปหน่อย แต่มีความไวครับสำหรับเปโดเนโตสี่ดาว เท้าซ้ายขวา เท้าซ้ายห้าเอ้ยเท้าซ้ายห้าเท้าขวาสี่ก็ยังเล่นง่ายกว่าเนี่ยสามตัวเนี้ยตัวนี้มันต้องซ้ายอย่างเดียวซาวินโยยาเมาเนี่ยเดียบี้จริงๆให้ A S ก็ได้นะ แต่สำหรับผม A เล่นจริงๆ ได้แค่ไวอย่างเดียว นอกนั้นก็ถามว่าครบเครื่องไหม ไม่เคยได้ครบเครื่องครับ ได้แค่ไวครับ จริงๆทั้งเลือกตัวอื่นก็ยังมีเพิ่มเติมนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสตัมตัวใหญ่สุดนะโอ้โหตัวนี้ต้อง S บวกนะครับโอ้โหรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยสูงใหญ่พลังแฝงอาจจะไม่มีไม่เป็นไรครับ แต่พลังเกมรับคือหลักร้อยสิบรูปร่างร่างกายร้อยสิบจะมีข้อเสียเลยคือความไวแล้วก็พลังแฝงไม่มีนอกนั้นเล่นได้หมดแต่ณณนาทีนี้ผมว่าเรียกเกือบจะโนหนึ่งแล้วครับเกือบจะโนหนึ่งแล้วเรียกว่า top สามนะครับที่กองหลังที่ดีที่สุดในเกมโอ้โหพลังคือโคตรเวอร์นะร้อยสามตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าเทเลอร์ตัวนี้ B นะครับแล้วก็ดิเบอรี่ฮอ B แล้วก็สล็อต A ครับต้องให้ A นะเพราะว่า skill ติดตัวเป็นรูเล็ตด้วยนะครับแล้วก็ตอกอะไรเนี่ยไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ตัวนี้ A นะครับแล้วก็ฮาโตะตัวนี้ A บวกครับเป็นกองหลังวิ่งไวมากๆนะครับเอลิกตัวนี้มันเกือบจะ S นะสำหรับผมแต่เท้ามันไม่ได้ว่ะแต่โดยรวมพลัง ร้อยเจ็ด ร้อยสาม ต้องให้ S ครับสำหรับผมนะเล่นหน้าคู่สบายสำหรับเอลิกนะพลังคือเวอร์เหมือนกันนะตัวนี้ค่อนข้างเยอะเวอร์เลยการยิงร้อยสามประมาณร้อยสอง ร้อยสามเนี่ยนะครับแต่ความไวประมาณร้อยหก ร้อยเจ็ดเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ตัวนี้ซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียวเท้าขวามีโอกาสที่จะ โอ วี อาร์ เพิ่มด้วยนะครับโอ้โหผมว่าโอเคอยู่นะจริงๆยาเมาก็อยู่ประมาณนี้ได้นะแต่ผมแต่ผมยาเมาผมว่า อาร์ ดับเบิลยู หลายๆตัวมันมีเก่งกว่ายาเมาเยอะครับในเกมถึงพลังมันจะสวยแต่ก็ยังมีหลายตัวที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับตัวต่อไปก็เป็นอ่าแบ็คขวาแมนซีผมสำหรับผมไอ้แบ็คแบ็คขวาแมนซี A บวกนะครับซีเลนกี้ A นะอันนี้โดนปรับสามดาวด้วยนะครับนาโชผมให้แค่ A นะครับแล้วก็ตัวนี้ A แล้วก็ตัวนี้ได้แค่เร็วเฉยๆตัวนี้โอ้โห A นะครับ แล้วก็ฮอตัวนี้โอเคอยู่ B นะครับเอ้ย A บวก แล้วก็จะเป็น แอล เอ็ม ของอ่าไลซิกนะครับ ตัวนี้ A นะครับ แล้วก็ตัวนี้เสียดายมากๆ รูปร่างร่างกายดีมาก อัพสายฟ้าด้วย แต่ติดตรงที่ สาม ดาวตัวนี้ผมให้ A บวกนะ แล้วก็ skill ติดตัวก็เป็นรูเล็ตอีกแล้วไม่รู้ภาค ไม่รู้ patch ใหม่ มันทำไม skill ติดตัวเป็นรูเล็ตหลาย ๆ ตัวเลย อย่างเช่นโซลอตแล้วก็ตัวเนี้ย ตัวนี้พลังโคตรดีนะ แต่เสียดายถ้าเกิดมันสี่ดาวอ่ะ ผมว่าเก่งเลยนะ รูปร่างอารมณ์แบบทาริก้าเลยครับ แล้วก็ตัวนี้อ่า A นะครับ แล้วก็อ่าแบ็คขวาฟิออ A แล้วก็ปีกของปารีตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู ของทีมไบตันตัวนี้ A แล้วก็จะเป็นกองหลังของอ่าบาซ่าที่เพิ่งเจ็ดแบบดาวรุ่งนะครับ ตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ได้แค่ไวเฉย A นะครับ ลาเวีย A บวกนะ ตัวนี้ลาเวีย A บวกนะ แต่ โอ วี อาร์ เยอะอยู่ครับ แล้วก็โรบิโล A แล้วก็กองกลางของไมอามี่ตัวนี้ A นะครับ แล้วก็จะเป็นเบลลิงแฮมตัวเบลลิงแฮมตัวนี้ต้อง S บวกนะสำหรับผมคือ S บวกเลย ก็เบลลิงแฮมร่างนี้คือโคตรเฟี้ยว <laughs> เรียกว่าโคตรเฟี้ยวเล่นกองกลางได้สบาย ส่วนใหญ่เขาก็เอามาเล่น ซี เอ็ม กันแหละ ไม่เอามาเล่นตรงกลางจ๋าๆหรอก เอามาเล่น ซี เอ็ม ครับเนี่ยส่วนใหญ่เบลลิงแฮมร่างนี้คือโคตรฟิวโคตรอันตราย work rate อะไรเนี่ยดีหมดสูงๆ พลังงานเกมรับเกมรุกเล่นได้แบบสบายชิวๆเลยนะสำหรับเบลลิงแฮมร่างใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ แต่มันมีนะมีนะมีให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นยาซีนก็พอๆกับบุฟฟอนนะครับ พลังดีเฉยพอๆกับบุฟฟอนยาซีน ตัวต่อไปก็จะเป็นลูซิโอเนี่ยบะอันนี้กองหลังโนหนึ่งของเกมนะสำหรับผมพลังดีกว่าสตัมป์ครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเน้น tackle หม่งทรงพลังอะไรเนี่ยฟรีคิกทรงพลังเพิ่มเติมตัวนี้พลังลูซิโอคือ มันดูดีกว่าสตัมป์เยอะครับ ตัวนี้คือผมยกให้เป็น ซี บี โนหนึ่งนะตอนนี้นะถ้าเกิดมันเข้ามาพลังโคตรเวอร์ ใครที่เคยดูพลังลูซิโอก็รู้ว่าลูซิโอคือพลังโนหนึ่งเลย เรียกว่าโนหนึ่งเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นตูราม อันนี้อาจจะยังเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับ ตัวนี้ก็ S บวกนะสำหรับผม อันนี้คือแบ็คขวาโนหนึ่งของเกมนะ พลังเกมรับ ร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ความไวร้อยกว่านะครับ ร้อยหก ร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ work rate คือกลางสูง คือเติมไม่สูงครับ เล่น ซี บี ได้ด้วยนะ เล่น ซี บี ได้นะครับ แล้วก็โคตรดี ผมว่าเป็น อาร์ บี โน หนึ่งนะตอนนี้นะ ถ้าเกิดมันเข้ามาคือดูดีกว่าไมคอนนะครับ รูปร่างก็ใหญ่ ไอ้รูปร่างเล็กกว่าไมคอนนิดนึง ก็ size size กัน แต่ไมคอนจะไมคอนจะดูหนาๆกว่านะครับ แล้วก็สูงกว่านิดไม่กี่เซนครับ ประมาณ สองสาม เซนนะครับ แต่โดยรวมแล้วตัวนี้พลังเกมรับ ร้อยสิบอะครับ ตัวนี้คือโคตรเวอร์นะ ผมว่าไม่เคยมีแบ็คขวาตัวไหนพลังเกมรับประมาณ ร้อยสิบอะครับ ตัวนี้คือเวอร์จัดๆ เรียกว่าโคตรเวอร์ ตัวใหม่ๆอะไรพวกนี้เวอร์หมดเลย อย่างเช่น อ่า ตูรามสตัมป์เนี่ยพลังเวอร์จัดเลยเปิดมาโคตรเวอร์ ตัวต่อไปก็เป็นแกเรตเบลสำหรับผม ผมให้แค่ S นะ ผมว่ามันแค่ไวอย่างเดียว แล้วก็วงเบียดเนี่ยพอได้ แล้วก็เท้าขวาคือมันจะทรงๆแบบพวกเนี้ยซาวินโย ยาเมาดาเอบี้มันไม่ได้ครบเครื่องขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดมันมา ห้าสี่ มัน S บวกแล้ว เนี่ย ถ้าเกิดมันเท้ามันมา ห้าสี่ ยังไงก็ S บวกครับ แต่เท้าขวาคือไม่ได้เลยครับ เรียกว่าซ้ายอย่างเดียวครับ ให้แค่ S นะครับ แต่ความไวคือเวอร์จัดๆนะ ร้อยสิบ กว่านะ speed ต้น speed ปลายนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตูเล่ work rate ใหม่ work rate กลางๆ ตัวนี้ก็ S ครับ รูปร่างอะไรเนี่ย meta อยู่แล้วสำหรับตูเล่ร่างใหม่ร่างแมนซีร่างฮีโร่นะครับ แล้วก็พลังพลังอ่ะมันจะใกล้ๆตัว Hall of Legends เนี่ยแต่ตัวนี้จะดูดีกว่านิดเดียวเองครับ ตัวนี้ก็ S บวกอยู่แล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็นเซโรบาโตตัวนี้ผมให้แค่ S นะครับ ก็ มันอัพเลี้ยงได้ แล้วก็เหมาะกับยืน แอล เอ็ม อยู่แล้วตามตำแหน่งเลย หรือว่าตำแหน่งรองเอามาเล่นกองกลางก็ได้ยืนฝั่งขวาสำหรับคนที่เล่น สี่ สาม Holding แต่รูปร่างในเกมค่อนข้างที่จะตัวเล็กแล้วก็ผอมบาง เรียกว่าไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่มีลูกดุงลูกดื้อความมุงความไวอยู่นะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลค่อนข้างจะผิวก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้ว ตัวที่ผมว่าโกงๆที่สุดในเกมเนี่ยผมว่าเนี่ยปัปเป้ลูซิโอตูราไมคอนอาซาโฟเลอร์เปอร์ตีตูเล่ซัมแล้วก็เบลลิงแฮมตัวเนี้ยผมว่าเซตเนี้ยโกงสุดละ เรียกว่าเซตเนี้ยคือดูดีสุดละสำหรับ tier S บวกนะส่วน tier S เนี่ยก็ประมาณนี้พวกบุฟฟอนอะไรทำซิกเบลอะไรคารักเกอร์อะไรพวกนั้นแต่ตัวไหนเอาไปให้ S บวกเนี่ยก็ให้ได้ ส่วนพวก A บวกนะบางตัวก็สามารถให้เป็น S ก็ได้นะอย่างเช่นพวกยามาลเดียบี้ซาวินโยอะไรเนี่ยแล้วก็จะเป็น สตัมอะไรเนี่ยก็ให้ได้แต่สำหรับผมเล่นจริงๆ A บวกครับพวกนี้ A บวกหมด แล้วก็ไม่ได้อะไรครับส่วนถ้าเกิดยามาอนาคตจะอัพ โอ วี อาร์ หรือว่าเพิ่ม stat ใช้ในผมก็ยัง ก็ยังได้แค่ไวเฉยๆอะผมว่ามันก็ยังเล่นยากอยู่อะแต่ถ้าเราเล่นแบบ rank ชิวๆอะอย่าไปต้องไม่ต้องไปอ้างอิงจาก meta เกมอะตัวยามาใน S ทำมัน S เลยนะครับ S หนีเลย ถ้าเกิดไม่อิงกับ meta เกมนะ S เลยนะครับก็โดยรวมแล้วผมว่า A บวกพวกเนี้ย ส่วน B ผมว่าเฉยๆครับ B บางตัวก็น่าเล่นอยู่ ในในเรื่องของอ่าพวกตัวไหนดี ที่แบบน่าเล่นสำหรับ B ก็จะมีโซลอต ซิลินกี้ดักลักลุยสามดาวอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะเป็นอ่าเกตัวนี้โอเคอยู่ส่วน B ส่วนอ่า tier B ไม่ไหวอ่ะส่วน tier B ไม่ไหว ก็มีประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ